สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับระบบ Riven นะครับ mod Riven นะครับคือเป็น mod พิเศษที่ จะมาเพิ่มศักยภาพให้กับ อาวุธของเราให้มากขึ้นนะครับ โดยที่ mod Riven นี้จะเป็น mod ที่สามารถ สุ่ม ให้มันมี 3 status หรือ 4 status ได้ในใบเดียว วิธีในการหา mod Riven นะครับมีในหลาย ๆ ช่องทางครับ ซึ่งช่องทางแรกเลยที่เราจะได้มานั่นก็คือจาก Sortie Sortie นี่ครับ Sortie เป็นภารกิจที่ เราจะสามารถทำได้อาทิตย์ละ 1 ครั้ง นะครับ ซึ่งของที่จะให้เราได้นั้นก็
Operator, were you visualizing a bloody battle?
มี Riven Mod อยู่นะครับ อยู่ที่ระดับ Common นะครับ ซึ่งระดับ Legendary ก็จะเป็น Legendary Core นะครับ แต่วันนี้เราพูดถึง Riven Mod นะครับ อันนี้ก็เป็นช่องทางหนึ่งที่เราจะหามาได้นะครับ อีกหนึ่งช่องทางนะครับคือใน Alan Wake ครับ Alan Wake ผมไม่แน่ใจนะ ผมไม่แน่ใจข้อมูลว่าจะต้องทำ quest อะไรมาก่อน เพื่อปลดล็อก Alan Wake ให้ได้ไอ Iron Wake นะครับ เมื่อเราเข้ามาที่ Iron Wake นะครับ เราก็วิ่งเข้าไปให้สุดทาง วิ่งเข้าไปให้สุดทางมันจะมีห้องนี้อยู่นะครับ เราจะต้องคุยกับคนนี้นะครับ ซึ่งในบางอาทิตย์เขาก็จะมี Riven มาให้เราสุ่มนะครับ โดยที่เราจะต้องใช้ Riven Silver ในการแลก ถามว่า Riven Silver หาได้จากไหน หาได้จากด่านทั่วไป ครับ มันสามารถ drop ได้จากมอนทั่วไป ซึ่งก็ถ้าแนะนำก็ในวอยก็ drop ดีเหมือนกัน ครับ ส่วนมีวิธีอื่นอีกไหม ไม่แน่ใจ วิธีอื่นที่ผมนึกออกนะตอนนี้ก็คือ ที่เทนชินนะครับ ซึ่งบางครั้งเขาก็จะเอา Riven มา ให้เราใช้ Steel Essence ในการแลก ต่อมานะครับ เมื่อเราได้ Riven มาแล้วนะครับ Riven เนี่ยมันก็จะมีหลากหลายนะครับ ไม่ว่าจะเป็น melee pistol rifle kitgun นะครับ หรือว่า shotgun saw หรือว่าอาวุธของพวก Sentinel นะครับ ก็จะมีทั้งหมดเลย ซึ่งเริ่มแรกเมื่อเราได้มานะครับ เดี๋ยวผมหาก่อนนะเมื่อเราได้มานะครับ ลักษณะของ Riven จะเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น อาวุธประเภทไหนก็ตามนะครับ จะเขียนว่า activate or equip this Riven to อ่านไม่ออก level <laughs> its unveiling challenge นะครับ นั่นก็คือ เมื่อเราได้มาแล้วนะครับ เราจะต้องทำภารกิจเพื่อที่จะต้องปลดล็อก mod ตัวนี้นะครับ ซึ่งวิธีในการปลดล็อกนะครับ มีอยู่ด้วยกัน 2 วิธีนะครับ วิธีแรก นะครับก็คือใส่ mod เนี้ยเข้าไปที่ตัวละครของเรานะครับ ที่อาวุธของมันนะครับ แล้ว เอาไปลงด่าน
Porpoise keeps a tidy ship
นะครับ
and is therefore reluctant to allow animals on board.
กับวิธีที่ 2นะ ครับ
In Orbis's experience,
เราสามารถปลดตรงนี้ได้เลยนะ ครับซึ่ง
animals do not eat so much as
ถ้าให้ผม แนะนำก็ไม่ต้องไปเสียเวลาลง
roll.
นะครับ เราสามารถปลดได้เลยอ่ะผมจะลองปลดให้ดูนะครับ ถ้ามันมี 2 ใบอย่างผมอันนี้ก็คือต้องเลือกใบเดียวนะครับ ถ้าเราเลือก 2 ใบมันจะไม่ขึ้นนะ พอเราเลือกใบเดียวเสร็จแล้วนะครับ เราก็มากดตัวนี้นะครับ เพื่อดูว่า เราได้ challenge อะไรในการที่จะปลดล็อก Riven ใบนี้นะครับ นี่ก็จะ เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันนะครับ Activating this Riven mod will reveal the challenge required to unveil it. Once <clears throat> you do this, it will require its own Riven slot. Currently you have nine slots. So are you sure you want to ครับ ก็เมื่อเราปลดแล้วนะครับ มันก็ จะมีRiven slot เนี่ยมันมี limit นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าใครจะซื้อเพิ่มหรือไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับ ซึ่งอันนี้ผมมีละเราก็กด confirm ไป ปั๊บ อันนี้คือผมทำการ ปลดผนึกมันเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งภารกิจ challenge ที่ได้ก็คือ get a killing bolt on six sentinel without failing a mission นะครับ ก็คือการใช้ killing bolt นะครับ ใส่ sentinel 6 ตัวนะครับ โดยที่ mission ไม่ fail นะครับ อันนี้ ก็ตอบยากว่าผมจะทำไหม ซึ่ง ถ้าไม่ทำนะครับ มันก็มีวิธี ที่เราจะสามารถเปลี่ยน challenge ได้นะครับ ซึ่ง challenge นี้ผมมองว่ามันอาจจะยุ่งยากไปนิดหนึ่งนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนได้โดยที่ อ๋อ เราต้องมาใช้ตัว นี้นะครับ Riven Shifter นะครับ ซึ่งถ้าใครมีนะครับ มันก็จะใช้ในการเปลี่ยน แต่ส่วนตัวผมไม่มี แต่ผมจะลงทุนซื้อ ก็จะซื้อมาเพื่อเปลี่ยน ขอโทษครับ มันเป็นการปลดเลย <laughs> นะครับ ก็สำหรับใครที่ขี้เกียจทำ quest นะครับ สำหรับใครที่ขี้เกียจทำ quest ก็ สามารถมาใช้ตัวนี้เพื่อทำการปลดได้เลยนะครับ ตัว Riven Shifter นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทำให้ดู1ใบนะครับ ก็คือตัวนี้คิดกันนะครับ ภารกิจของมันคือ จับปลา1ตัว จับปลา1ตัว ขุดแร่1อัน และ โอ้โหลำบากนะครับ คือภายใน30วิเนี่ยจะต้องจับปลาให้ได้1ตัว ขุดแร่1ชิ้น แล้วก็ฆ่าศัตรู1ตัวโดยที่ไม่ให้จับได้นะครับ ยากมากไม่เอา เอาอันอื่นดีกว่า <laughs> คือผมอยากแค่จะโชว์ให้เห็นว่าตอนที่มันปลดมันจะเป็นยังไงนะครับ Q Y slide without getting เอาอันไหนดีนะ เดี๋ยวผมจะลองปลดไปเรื่อยๆนะครับ <coughs> อันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ก็คือให้เราทำการยิง 8 ตัวรวดนะครับ ติดต่อกันให้เข้า headshot ทั้งหมดนะครับ โดยที่เรายังอยู่บน Archwing นะครับ ใน map ของ PoE และเป็น Solo Mission นะครับมาเรามาลองกันดู ซึ่งภารกิจนี้นะครับ 1 แนะนำเลย อย่าให้มอน alert นะครับ อย่าให้มอน alert โดยเด็ดขาด ผมก็แนะนำให้เป็นเอาพวก snipe ไปมันจะยิงเป็นทีละนัดง่ายดี แล้วก็อย่าลืมใส่ mod Riven เข้าไป อันไหนนออันไหนนออันนี้นะครับ ใส่ไปช่องไหนก็ได้นะครับ พอใส่ไปเสร็จแล้วเราก็เอาตัวละครเราเนี่ยไปลงภารกิจ ซึ่งของที่ผมจะใช้ลืมโชว์ให้ดู ภารกิจมันจะต้องขึ้นไปที่ Archwing นะครับ เพราะงั้นผมจะใช้เป็น Easol เนื่องจากว่ามันล่องหนได้ และอย่าลืมปรับเป็น Solo Mission ตามเงื่อนไขนะครับ ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เราจะปลด Riven เราต้องมาเป็นโซโล่ตามเงื่อนไขของ mod Riven ใบนั้นๆนะครับ ผมต้องบอกก่อนเลยว่าในคลิปนี้นะครับ ผมคงไม่ได้อธิบายวิธีการปลดทั้งหมดนะครับ เนื่องจากว่ามันเยอะมากๆเลย นะครับ แต่ถ้าหากว่า ใครมีคำถามและสนใจอะไรยังไงนะครับ ก็ผมขอเรียนเชิญเข้ามาที่ Discord ของผมได้นะครับ แล้วเราจะ มั่วกันไปด้วยกัน เนาะ โอเค นี่นะครับ ตรงนี้มันจะมีมอนอยู่จำได้ นะครับ เราก็ควรที่จะเล็งดีๆเนื่องจากว่าพอเรายิงหนึ่งตัวเนี่ย มันจะ alert ในทันที ครับ ผมแนะนำว่ารอให้ศัตรูมันยืนนิ่งๆก่อน หนึ่งตัว ครับมอน alert ละไปไหนละ สองตัว ครับ
So far, so good.
สามตัวซึ่งภารกิจนี้นะครับไม่จำเป็นจะต้องยิงให้ตายก็ได้นะ ไม่จำเป็นต้องยิงให้ตายก็ได้นะครับ แต่ขอแค่ว่าให้ยิงหัวติดต่อกันให้ได้8นัด เท่านั้นเอง ครับ4นัด ซึ่งอันนี้ที่มันน่าเบื่อตรงที่ ถ้าเราพลาดคือเราต้องมานั่งเริ่มใหม่ <laughs> มันน่าเบื่อหน่ายตรงนั้นแหละครับ ใจเย็นๆนิดนึง ใจเย็นๆใจเย็นๆมันจะดุกดิกดุกดิกดุกดิกเราก็อยู่เฉยๆก่อน อย่าไปใจร้อนตามมา5ตัว6โอ้7เนี่ยนะครับครบแล้วนะครับ อันนี้คือ8ตัวที่เราทำเรียบร้อยแล้วนะครับมันก็จะขึ้นว่า mod complete ครับพวกนี้เราก็เก็บไปเราอดอัดกับมัน เสร็จแล้วเราก็แค่ออกจากภารกิจนะครับ พูดสวรรค์ไหม <laughs> เรียบร้อยนะครับณตอนนี้มันจะยังไม่โชว์อะไรนะครับนี่มันจะมาโชว์ตรงนี้นะครับสิ่งที่ปลดมาคือจะเป็นสำหรับ melee ตัวนี้นะครับ ซาโลแฟง นะครับ ซึ่ง status ก็จะเป็นตามนี้นะครับว่าได้ Electricity บวก 49.3% นะครับแล้วก็ Damage to Infest นะครับ 1.29 เท่านะครับแล้วก็ Finisher Damage 69.9% นะครับ ซึ่ง status ตรงนี้จะดีหรือไม่ดีนะครับคือก็แล้วแต่วิธีการเล่นของแต่ละคนละกันเนาะถามว่ามี meta ไหมมันมี meta นะครับแต่ว่า แล้วแต่วิธีเล่นนะครับด้วยสไตล์การเล่นของ ผมและทีมงานของผมเองคือผมเล่นกันแบบว่า เล่นในสิ่งที่อยากจะเล่นนะครับมันจะทำให้เกมนี้ไม่น่าเบื่อ ครับ โอเค กลับไป อันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับเราปลดเรียบร้อยแล้วคราวนี้เรากลับยานไปดูกัน โอ้ยโอ้ย อีซาโลแฟงนี่อันนี้นะครับ <coughs> อันนี้คือเราสามารถเอาไปใช้ได้แล้วนะครับ โดยที่เราสามารถอัปเกรดได้นะครับ นะครับ ยิ่งอัปเกรดไปก็จะยิ่งเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าไป ครับตาม status ที่เราได้นะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราได้ Riven มาแล้ว สมมุติว่าเราได้ในส่วนของ อาวุธที่เราต้องการนะครับ เราสามารถเปลี่ยน status ได้นะครับ โดยที่เป็นเขาเรียกว่าการ reroll ใหม่นะครับ เราก็ต้องมาเลือก mod ตัวนั้นก่อนนะครับ ที่ปลด ภารกิจเรียบร้อยแล้วนะ มี status ขึ้นแล้วนะครับ แล้วมาเลือกที่ Cycle ตัวนี้นะครับ ซึ่ง การหมุนนะครับจะใช้ คูว่าในการหมุนนะครับ ซึ่งคูว่านี้จะใช้มากจะใช้น้อยขึ้นอยู่กับจำนวนที่หมุนไปแล้วนะครับ สังเกตดูที่ mod นะครับ ด้านล่างเลยมันจะเขียนว่า MR14 นั่นก็คือ mod เนี้ย MR14 สามารถใช้ได้นะครับ แล้วก็ทางขวาเนี่ย คือเป็นตัวบ่งบอกว่า mod ใบนี้โดน reroll ไปแล้วกี่ครั้งนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ reroll เล่นๆไปเรื่อยๆนะครับ ก็ 153 ครั้งนะครับ มันเลยทำให้ในการ reroll ครั้งต่อไปเนี่ยมันใช้ค่อนข้างเยอะ ครับแต่กลับกันถ้าหากว่า mod ใบนี้นะครับ นี่ยังไม่มีการ reroll เลยเห็นไหมครับ ไม่มีสัญลักษณ์ reroll เราจะใช้คูว่าน้อยมากๆนะครับ ซึ่งอันนี้ผมขออนุญาตเอาเป็นใบนี้แล้วกันนะครับ วิธีการก็คือเราเลือก mod นะครับ แล้วเราก็มาคลิกที่ Cycle นะครับ มันจะมาหน้าตานี้นะครับเขาก็จะบอกว่านี่ mod ที่เรามีนะ มันเป็น status นี้นะปืนนี้นะนะครับ อันนี้ด้านล่างนะครับว่าเราจะต้องใช้เท่าไหร่นะครับ แล้วเรามีอยู่เท่าไหร่นะครับอันนี้เราใช้3,500เรากดไป แล้วก็ตอบ yes ปึ๊บ เขาจะสุ่ม status ขึ้นมาใหม่ปึ้ง status ที่ได้คือ toxic slash damage to Grineer แต่มี status ติดลบก็คือ ลบ critical chance นะครับ ซึ่งเมื่อเรา reroll ไปแล้วนะครับ เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเอาอันเดิม หรือจะเอาอันใหม่ นะครับ เราก็แค่คลิกเลือกนะครับ ซึ่งอันนี้โดยส่วนตัวผมเอาอันเก่า นะครับ เราก็เลือกนะครับ แล้วก็กด confirm ไป เท่านี้นะครับ แล้วถ้าเราไม่พอใจเราก็ reroll ต่อไปอีกได้ อย่างเนี้ย crit chance นะฮะแต่ reload speed อย่างเนี้ยผมว่าอันเก่าก็ยังดีกว่านะครับ ก็ยังใช้อันเก่า ไม่พอใจขออีกรอบแล้วกัน อันนี้น่าสนใจนะครับ Crit Chance Damage นะครับผมเอาอันนี้ <laughs> โอเคนะครับ ก็ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็คือวิธีการหา Riven วิธีการปลดภารกิจนะครับ วิธีการที่จะใช้Riven Cipher ในการที่ไม่ต้องไปนั่งทำภารกิจแล้วปลดได้เลยนะครับ ซึ่งถ้าคุณมีนะ แต่ถ้าคุณไม่มีคุณก็ต้องเสีย 20 แพทในการซื้อมันมานะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือวิธีในการ reroll status ที่เราต้องการ ครับ โอเค ก็ นะครับในวันนี้อาจจะเป็นคลิปสั้นๆนะ
Your collection of mods is impressive, by the way.
ครับ แล้วก็ผม
But I wonder if there are more to
อย่างที่บอกว่าผมไม่สามารถที่จะ อธิบายทุก quest ได้นะครับของตัว Riven นะครับ ก็ถ้ายังไงถ้าใครมีคำถามอะไรที่สงสัยว่าเอ๊ะภารกิจนี้ทำยังไงครับพี่ภารกิจนี้ทำยังไงผมอ่านแล้วผมไม่เข้าใจนะครับ สามารถเข้าไปติดตามได้ที่ Discord นะครับ ซึ่งผมจะแปะไว้ให้อยู่ที่ description ใต้ลิงก์ใต้คลิปนะครับ แล้วก็ เรายังมีแฟนเพจที่เป็น Facebook นะครับ แล้วก็มีช่องทางการ live stream ที่เป็น Twitch นะครับ ซึ่งก็ตามสะดวกเลยว่าใครจะติดตามตรงช่องทางไหน และจะสอบถามในช่องทางไหนนะครับ เพราะงั้นในวันนี้ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ ถ้าหากว่าในอนาคตเดี๋ยวผมจะทำคลิปออกมาเรื่อยๆ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ